สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพวกเรากลุ่มบ้านเชียงวิวร้อนนะครับวันนี้พวกเราจะเดินทางไปเที่ยวกันที่บ้านเชียงนะครับที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงเราจะมาดูกันว่าวันนี้เพื่อนๆเตรียมอะไรไปบ้างครับเรามาดูคนแรกนะครับ เอาวันนี้ปอนปอนเอาอะไรไปบ้างครับ
ผมเตรียมหมวกกันน็อกใบขับขี่แล้วก็ค่าน้ำมันรถครับ
หมวกกันน็อกนี่สำคัญนะครับแล้วก็ใบขับขี่หมวกกันน็อกใส่เพื่อความปลอดภัยนะครับ เราต้องปลอดภัยเสมอนะครับถ้าพวกเราออกเดินทางนะครับ
เดี๋ยวจะฟ้าเดี๋ยวจะ
เราไปดูเข็มกันต่อครับว่าวันนี้เข็มเตรียมอะไรมานะครับ เข็มเตรียมของมาเพียบเลยนะครับทุกคน
นี่ครับ ต้องมีครับผมต้องมีติดรถไว้ครับ แล้วก็หมวกกันน็อกและใบขับขี่ครับผม
ต่อไปเราจะไปดูไอซ์กันครับไอซ์เตรียมอะไรมาบ้าง
ครับ ก็ผมก็จะมีหมวกกันน็อกครับ
เก็บราคาคุยนะสองอันเลย
ต่อไปก็เป็นคีนนะครับคีนอะไรมาบ้างครับคีน
เอาหมวกกันน็อกนะครับ
เพื่อความปลอดภัยทุกคนต้องใส่หมวกกันน็อกแล้วก็อย่าลืมใบขับขี่นะครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน
พร้อมแล้วครับ
ไปกันเล
ไปกัน
ย
เตรียมตัวเดินทางได้สามสองหนึ่งไป
พิเศษผู้บ่าวรถเวียบแดงกันแล้วกันครับ เอารถแดง ไอเป็นผู้น้อยไอเป็นผู้น้อยบรรจุไป ขี่มอเตอร์ไซค์กันเก่าก็ไม่แล ปิกอัพคันโกโตโยต้ามาคักแท้ มันเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเสาแรงมันเที่ยวมาแวะส่งเจ้าทุกเสาแรง มอเตอร์ไซค์หักมอเตอร์ไซค์หักทางลูกรัง ฝุ่นก็คือกรังจับตัวจนหัวแดงปิกอัพคันโกโตโยต้ามาขับแซงผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ผู้สาวแก้มแดงเคียงคู่ไปกับเขา ไปแล้วเข้าไปน้ำกันแล้ว
แม่แหกโค้งต้อยบัด
ครับผม ขอบคุณครับ สิเลนให้ยูทาจะเข้าทาจะเข้าสืบพัดมันเนาะ
ตอนนี้เราถึงหน้าป้ายบ้านเชียงแล้วเหลือหกกิโลเมตรถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงไปกันต่อ
ชมจงลืมสาไทยเรา เขามียศมาอวดเป็นตำรวจร้อยตรีมีดาว จบในร้อยบาทบาทมาอาจไม่เบา ส่วนตอราราชพัฒพอกระเทินน้ำตาคนไหนน้ำตาคนไหนย่อยยศจน อยากจะมีรถปิกอัพกับเรือเกินมอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่างเข้ามาเมินอยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสากลผ่อนรถยนต์
โอเคครับผมหลังจากที่เรามาถึงแล้วนะครับผมเราก็จะไป ทานข้าวนะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะไป พิพิธภัณฑ์นะฮะผมไปกันเลย
มากินข้าวนำกันเด้ออ้าย
หน่อไม้วัยรุ่นตัดอุ่นๆจากกอข้างสระผักกะแยงนากับยานางตักปลาแดก
หลังจากนี้พวกเราจะไปชมพิพิธภัณฑ์กันเลยครับ ไปกัน เราก็ได้เข้ามาในตัวพิพิธภัณฑ์กันแล้ว พิพิธภัณฑ์บ้านเชียงนะครับ จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนหลักๆ เราก็ได้อยู่ในโซนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ โซนที่หนึ่งเป็นการจัดแสดงของโบราณวัตถุที่มีความสมบูรณ์อย่างในคลิปวิดีโอเลย แต่การถ่ายคลิปวิดีโอนั้นเป็นการฝ่าฝืนกฎของพิพิธภัณฑ์นะครับ เราต้องขออนุญาตจากพี่ๆเจ้าหน้าที่แล้วต้องทำเอกสารก่อนนะ จึงจะสามารถถ่ายคลิปวิดีโอได้ พี่ๆเจ้าหน้าที่ในพิพิธภัณฑ์ก็น่ารักมากเลย เป็นกันเองมาก พาพวกเราทำเอกสารทุกอย่างเลย เราก็ได้เข้ามาสู่โซนที่สองกันแล้วนะครับ ในโซนที่สองนี้จะเป็นโซนที่มีการจัดแสดงพิธีการในการฝังร่างของผู้เสียชีวิตในสมัยก่อน ในโซนที่สามนี้จะเป็นโซนที่มีการจัดแสดงวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนนะครับ พวกเราก็ได้เดินมาถึงโซนที่สี่ โซนสุดท้าย โซนวัฒนธรรมบ้านเชียงก่อนยุคประวัติศาสตร์นะครับ ส่วนนี้ก็คือภาพรวมจากโซนต่างๆที่พวกเราได้ถ่ายมาให้ชมนะครับ อาจจะนำมาให้ดูไม่หมดนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก และพวกเราต้องขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์บ้านเชียงที่ให้การสนับสนุนครั้งนี้ด้วยครับ
หลังจากที่เราได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางกลับมหาลัยกันนะครับ ไปกันต่อ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มคาวถึงนะครับ แวะเติมลมนะครับผม เช็คความเรียบร้อยก่อนจะกลับมอนะครับ อีกประมาณ สามสิบ กว่ากิโลเมตรครับ ถึงหน้ามอ ไปกัน
ในที่สุดแล้วก็มาถึงราชภัฏอุดรกันแล้วนะครับ พวกเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ